สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาชวนทำพิซซ่าแบบโฮมเมดกันนะคะ ของซอสไม่มีอะไรยากเลยค่ะ มีแค่ มายองเนส ผงปาปริก้านะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ซอสพริกค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย ของเราจะเป็น ชีสรสปาปริก้านะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ต้องการใช้ชีสก็ใช้เป็นผงปาปริก้าอย่างเดียวเลยก็ได้ แล้วก็อย่าลืม ออริกาโนด้วยนะคะ ของเราวันนี้ก็ลืมค่ะ เสร็จแล้วเราจะใช้แป้งนะคะ เป็นแป้งพิซซ่าแบบสำเร็จรูปค่ะ วันนี้ก็จะใช้แบบไซส์ S แพ็คหนึ่งที่ซื้อมาก็จะมีประมาณ สี่แผ่นนะคะ เราจะทา แผ่นแป้งเนี่ยด้วยเนยก่อนนะคะ เพื่อจะได้หอมๆ หรือว่าใครจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทาซอสที่เราทำเอาไว้ให้ทั่วเลยค่ะ ส่วนหน้าของพิซซ่าเนี่ย ใครจะใส่อะไรก็ได้นะ แต่พอดีของเราเนี่ยมีแต่ไส้กรอกอย่างเดียวก็เลยใช้ไส้กรอกค่ะ ใครจะมีกุ้งมีปูอัดมีแฮมมีอะไรต่างๆเนี่ย แล้วแต่เราจะ create เลยเนาะ พอได้เต็มจำนวนแล้วเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศแล้วก็บีบมายองเนสโรยหน้าตามด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ มากน้อยแล้วแต่นะ ระวังความเค็มนิดนึงค่ะ ขั้นตอนนี้ต้องมีออริกาโนโรยเอ่อโรยข้างหน้าค่ะ ถึงจะได้หอม อันนี้ก็ลืมสนิทเลย เดี๋ยวเราจะ เอ่อทำให้เสร็จทั้งครบทั้งสี่แผ่นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยเอาไปอบค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขายพิซซ่าแบบเอ่อโฮมเมดแล้วก็ราคาไม่แรงเนี่ยทำตามเราก็ได้นะ ใช้ วัตถุดิบไม่ต้องมากมายอะไร แต่ถ้าเกิดใครอยากเพิ่มมูลค่าให้มากกว่านั้น ก็หาหน้าต่างๆมาใส่เพิ่มเติมค่ะ จะได้ดูน่ากิน ส่วนซอสเนี่ยก็ปรุงเอารสชาติที่เราชอบค่ะ ไม่เปรี้ยวเกิน ไม่เค็ม ไม่หวานเกินไป เอารสชาติที่พอดีพอดี เพื่อที่เวลาเราใส่ มอสซาเรลล่าชีสเนี่ยเขาจะเค็มเนาะ มันก็จะได้ลงตัวค่ะ แต่ถ้าเกิดพวกหน้าแอพวกซอสต่างๆเนี่ย รสชาติมันแรงมากเกินไป พอไปรวมกับชีสที่โรยหน้ามันจะทำให้เค็มมาก แล้วก็จะไม่น่ากินค่ะ ที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครจะทำขายเนี่ย ก็ไปหากล่องน่ารักน่ารักมาใส่นะคะ แล้วก็มีซอสพริก มีซอสมะเขือเทศเป็นแบบซองๆเพิ่มให้เขา ก็จะดูดีแล้วก็ตั้งราคาเอาตามความเหมาะสมตามวัตถุดิบที่เราลงทุนไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำให้ครบ ทั้งสี่แผ่นนะคะ แล้วก็จะได้เอาไปอบพร้อมกันเลยค่ะ วิธีอบก็ไม่ยากของเราเนี่ยเป็นการอบด้วยหม้ออบลมร้อนค่ะ ขนาดเล็กๆก็เลยใส่ได้ทีละแผ่น ไม่ได้มากไปกว่านั้น แต่ถ้าเกิดใครมีเตาอบเนี่ยก็สามารถใส่ได้ ทั้งหมดเลย ก็จะได้ พิซซ่าได้เร็วมากขึ้นเนาะ วันนี้เราจะอบ ห้า นาทีค่ะ แล้วก็ใช้ไฟ สองร้อยห้าสิบ แป๊บเดียวเองค่ะ ชีสก็จะเยิ้มๆแบบนี้เลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หน้าตาน่ากิน ถ้าใครอยากเอ่อเอาไปทำขายเนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ใครจะทำกินรับรองประสบความสำเร็จแน่ๆค่ะ เด็กๆชอบ